สบายดี
สบายดีสบายดีเบิ้ง
สบายดี
สบายดีเบิ้งปาน
เอ
สบายดี
สวัสดีงามตี
อเอองามงาม
งาม ถูถูถูแบบนั้น
โอ
ถู
้
งามงามเบิ้งสบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่ป้าลุง
อืมจังสันแต่ว่าตัวเฮ็ดงามงามดอกเฮ็ดงามงาม
เออ เออ ไหนไหนไปใช้ตกเตียงเด้อ หืม เบิ่งน้องอด น้องอดสบายดีเบิ่ง
สวัสดีครับหน่อย
อ่ะเอาสบายดีเบิ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวคือมันยิ้มเก่งแท้วะ
สวัสดีคร
สับายดี
บ สบายดี
ทุก สบายดี
<laughs>
เรื่อยเรื่อยสบายีดี
สบายด
จัดหล่อเว้ยน้องอดนี่เว้ย
ครับสบายดีสบายดีสบายดีจังสิ
สบายดี
คือไออันมันเว้ย
เอาเฮ็ดงามๆเนี่ยลูกสบายสบาย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาเฮ็ดเออ
เอา
สบายดีสบายดีอย่าเห็นแนวนั้น
เอา
เฮ็ดงามๆเฮ็ดีงามๆลูกสบายดีสบายด
ด โอ
อย่าเห็นแนว้นั้น
ี
ปลาดูมัน
สุดๆมานี่วะ
ถูถู
เออสุดตรงนี้ว่าต้องสูงทั้งเสือนี่
ถูแนวนี้
<laughs> สว่าหล่อเว้ย
ถูได้
ตา
นุ่งได้เบิด
ทุจังใดแนวนั้น
เออท่าถูแนวนี้ท่าถูเห็นไหมท่าถูอ่าท่าถูตัวนี้
ถูกวะ สายป่าน เดี๋ยวไปเบิ่งเอื้อยเราสิแกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง ไม่ได้ว่าสิแกงหน่อไม้ซุ่มกัน กินเมืองบ้านนี่ซื้อหน่อไม้ เขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าขายหน่อไม้ก็เลยซื้อ อ่ะสบายดี
สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นี่ เขาครัวคือเก่าอีกแล้วเนาะ เฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้กินเที่ยงพี่น้องกินหลายคนกับครอบครัวปีใหม่นำมื้อนี้
อื ม
ปีใหม่ก็เฮ็ดหมกหนูเนาะแล้วก็สิมากินนำกันหั้นแหละหมกหนูปีใหม่นำแน่แล้วก็ อยู่เรือนแกงหน่อไม้มื้อนี้สิกินข้าวร่วมกันสองครอบครัว
อ๋อมุกหนูไหนหนูมันจะใส่มาทัน
ปีใหม่ซื้อเด้
<laughs>
แม่ซื้อหมูซื้อหนูบางเสาร์นี่ เอามาขายหนูตั้งแต่ตีห้าพู้น
อันนี้เนี่ย
ไอเกเรามาอันเดไอเกเรามาแต่ดึกๆแล้วสั่งแล้วไหวเด้
ไม่ไม่ใช่ อืม นี่เนาะ
อันนี้ก็
อุปกรณ์เดี๋ยวไหม
อุปกรณ์
เครื่องเคียงเขาจะว่าเป็นอุปกรณ์ดิ
นี่ก็ เครื่องเนาะ เครื่องใส่แกงหน่อไม้เฮาก็มียานางยานางนี่เฮาตำละเอียดเลยเนาะพี่น้องส่วนมากก็แล้วแต่ อันน่ะ คนเนาะคนมัก ย่องหั้นนะย่องเป็นน้ำแล้วหั้นนะก็ได้เนาะอันนี้ข่อยมักตำเอาใส่กับข้าวเบื่อเลย มันง่ายสำหรับข่อยเนาะข่อยได้มักตำเอาตำแล้วเฮาก็เอาใส่น้ำเนาะพี่น้องเดี๋ยวใส่น้ำมาใส่แล้วก็ มี เอฟ ซี เม่นบอกเนาะว่า อยากเห็นต้นอันนั้นต้นขี้เห็นเนาะต้นขี้เห็นน่ะข่อยบ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเอิ้นเอิ้นจั่งใดเนาะพี่น้องแต่ว่าอยู่ฝั่งลาวหั้นเอิ้นต้นขี้เห็น แต่ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะพี่น้องคลิปหน้านี่แหละสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่าต้นเขียนมันเป็นแนวใดนี่แหละพี่น้องอยู่นี่แหละฮะอยู่หัวหน้าฮะ
มันมันก็มีอยู่แถวท้องนาแหละพี่น้อง
เนาะอยู่ป่านี่สิมี
อยู่ป่าโอ้ยอยู่ป่าบ่ค่อยมีเลยกูเขียน
อยู่ไทยก็น่าสิมี บ่ค่อยมีบ่
เสียดายมันเกิดอยู่วอนดินเพียงบริเวณดินบริเวณ
บ่ <laughs> แม่นบ่
<laughs> เออแถวตรงไหนตรงหน้าแต่ขอยเห็นส่วนลายมันอยู่ตรงหน้า
บ่ ต้นเค้นมี เอฟ ซี คอมเมนต์อยากเห็นหลายเนาะเพราะว่าใส่ปลาแหลกแล้วบ่มีนอนเลยได้พี่น้องบ่มีนอน แมงสมมุติว่ามีแมงวันมาขี่ใส่นี่มันก็สิตาย ขี่แมงวันขี่ขี่แมงวันค่ะตัวมันสิเป็นนอนไปอะนะมันมาขี่ใส่ก็ตายมันก็บ่มีนอนไปอีก
เออ
ใส่อายุใช้งานน่ะประมาณ หนึ่งปีหนึ่งปี ของอันนั้นนะ ยังวะเปลือกเขียนน่ะเอามาใส่ปลาแดกค่ะประมาณหนึ่งปีสิบ่มีนอนเนาะ มีอยู่แต่ว่าน้อยเนาะน้อยที่สุดบ่คือตอนที่เราบ่เอาใส่นะคันเราเอาบ่เอาใส่นอนสิเต็มนอกจากสิปิดให้เรียบร้อยเนาะปิดให้ดีๆแต่ว่าเราต้องกินเนาะพี่น้องปิดดีมันก็ยากเนาะ เราต้องเปิดซุมื้อซุเว็นหั้นนะเราต้องกิน มันก็เลยเราต้องเอาใส่เปลือกเขียนเนาะมันจัง ได้รสชาติก็บ่ได้เสียได้พี่น้องไปมาสิเฮ็ดเมนูต้มใส่แก๊สเอาเนาะ เฮ็ดใส่แก๊สเอา เดี๋ยวขอไปเอาน้ำมาก่อยอันนี้ก่อนเด้อ
อืม
แป๊บนึง
นี่เลยพี่น้อง แกงมาใหม่มีบักบวบ เห็ดหู เห็ด หยังเห็ดบด <laughs> เห็ดบดเนาะโอ้ย บ่ได้กินดนนะพี่น้องเอ้ยแกงมาใหม่ เพราะว่ายามนี่มันเป็นยามแล้งเนาะ หน่อไม้ก็เบิด นี่น่าจะเป็นหน่อไม้เลี้ยงน้องที่เขาเจ้า ปลูกอยู่แถวนั้นแหละเขาจะเอามาขาย ไป
ใช่อีหยังจะเอามาขาย เออหน่อไม้นะ
หน่อไม้เดี๋ยวเขาจะเอามาขาย
ไปอันน่ะบางว่านนี้พี่น้องไป ไปนอกกับน้อยๆบางว่านนี้ หน่อไม้เก่าเลยพี่น้องเข้ามาตัวขาย
เหี่ยวเป็นเหี่ยว
<laughs>
แต่มันก็แซ่บอยู่
แบบว่าข่อยก็ถามมาของใหม่วะนี่ เขาก็อยากขายน้องปกติเขาพี่น้องก็ก็บอกว่าของใหม่ไปเก็บมาเดี๋ยวนี้นี่แล้ววะ ข่อยเอาเก็บมาแล้วข่อยก็ขี่รถมานี่แล้ววะ
มันมันเหี่ยวเป็นเหี่ยว
<laughs> แต่ข่อยเบิ่งอ่ะมันเหี่ยวเลยนะมันคือจะเป็นของเก่าเนี่ย เขาหันอยากขายเนาะแต่ย่านเขา เขาตัวเฮาว่าของใหม่ ยองเปลือกมันออกก็เนาะพี่น้องอันนี้มันนี่นะ กาบกากมัน ฟังไทยก็สิเอิ้นกาก แกงหน่อไม้อยู่ลาวกับอยู่ไทยหั้นบ่คือกันเด้พี่น้อง มันคล้ายกันอยู่แต่ว่ามันบ่คือกัน แกงหน่อไม้คือกันแต่ว่ามันหั้นเครื่องปรุงมันบ่คือกันเนาะ คืออยู่บ้านนี่มันมันสิสิเฮ็ดจั่งซี้แหละพี่น้องใส่แต่ปลาแดกแป้งนัวบักพริก
อืม
มาเท่านี้แล้วก็ใส่เครื่องผัก ถ้าอยู่ไทยหั้นมีใส่หัวสิของสิงไคก็ใส่หลายอย่างเนาะ ใส่ใบผักอีตู่นำ
โอ้ บ่
อืม อยู่ไทยหั้น
ใส่ไข่ใส่อันน้ำมะพร้าวบ่
แต่ละภาค อืม แต่ละภาคบ่คือกัน ถ้าใส่บักพร้าวหั้นแกงกะทิ แต่ว่าก็หน่อไม้มันก็
เออ
ถ้าแกงเปอะหาแกงเปอะแกงเปอะเขาสิเอิ้นแกงเปอะเนาะ แกงเปอะนี่สิเป็นแกงลาวเนาะ แกงลาว แต่ว่าใส่ปลาแดกยังคือกันอยู่แต่ว่าเขาก็ใส่หัวสิไคร้ใส่หัวหอมแดง แล้วก็ใส่ใบแมงลัก
อืม
มัน
จะก็ลองมาใส่เบิ่งดูมันคือเป็นตาแซ่บอยู่นะเขาก็บอกอยู่
เอาว่าข้อยสิลองเฮ็ดให้กิน
เออเขาก็ใส่หัวสิไข่กัน
ใส่หัวสิไคร้แล้วก็ใส่นี่ดิหอมแดง
ลองเบิ่งสิชิมรสชาติมันเนาะ
แล้วก็ใส่ผักอีตู่
ข้อยย้านว่ามันแซ่บกว่าเก่าบ่จัก
เอาบ่ข้อยสิลองเฮ็ดให้กิน
เฮ็ดหั้นแหละ ลองเบิ่งเทื่อมันแซ่บ แกงหน่อไม้ใส่หัวสิไข่
ใส่หัวสิไคร้หาเอามาหัวสิไคร้อะมาหั่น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 แล้วก็ไปปั่น นี่เฮา
อ๋อ
เฮาเอาออกไปเบิด สิใส่เลยดอกเนาะพี่น้อง มีกากน้ำก็ย่างนะ อยู่บ้านนี่บ่ค่อยอันนี้มีกากก็ใส่เลยบ่เป็นหยัง แก๊สก็สิเบิดเด้อ เดี๋ยวสิแก๊สมันจะสำบายเนาะขี้คร้านดังไฟ
สิเบิดแล้วเนาะเบิ่งแต่ไฟมันบ่แรงเนาะ
ไฟมันบ่แรงมันใกล้สิเบิดแล้ว นี่เราเอาน้ำยานางลงแล้วเราก็เอาอันนี้ลงเลยพี่น้อง มักพริก นี่มักพริก เอาลงเลยมักพริก แล้วก็ปรุง แกงหน่อไม้สูตรบ้านข้อยนี่ปรุงโลด บ่ยาก
ปลาแดกเอาแนวมาตองนำแหน่ มันคือสิมีแต่เกลือ คือบ่เอาตัวใหม่
บ่ได้ตักออก
ก็เป็นตาแซ่บแน่
เอาตัวใหม่บ่
เออเอามาปนกันซื่อๆหั้นนะ ตัวเก่า ให้มันเป็นตอนงามๆเลยอันนี้มีแต่จิกกะไหลใส่ไข่บ่มึง
มีแต่กาก
มึง
<laughs> ตัวนี้มันมีแต่ขี้แกบปลาแดกมันสิเบิดกินเลยเด้ มันมีแต่ซุ่มใหม่มันบ่ทันเป็น
ตัวนี้ว่าซุ่มใหม่บ่ตัวนี้
อืมนี่ตัวนี้ซุ่มเห็ดใหม่ เห็ดใหม่เบิด
นี่เอ่อ
นี่พี่น้องบ่มีนอนเลย งามนี่
นอนมันตายเนาะ
นอนมันตายนี่บางทีสมมติมันมาไข่ใส่จะสีมันก็ตายเองมันนี่มันตายเองมัน มันตายตายตาย เพราะว่าเปลือกขี้เห็นพี่น้อง
เขาก็กินนอนก็ได้เพราะว่าน้องมันก็กินแบบนี้คือกันเนาะ
ก็กินได้เห็นไหม
มันก็กินตอนปลาแหลกคือกันเนาะ
เฮากินนอนก็กินมาจนเหนื่อยเลยเด้ จนใหญ่เลย นอนปลาแดกมันต้องมีในนอนอยู่แล้ว นอนนอนมันต้องมีในปลาแดกอยู่แล้ว ตัวนี้แหละเอาตัวนี้ไปใส่ ขาตักใหม่ แกงหน่อไม้นี่มันต้องนัวปลาแดกเด้อพี่น้อง ใส่ปลาแดกที่ละลาย
สิบ่เข้มบ่เลย
พอแล้วเนาะ
อืม
น้อยๆอ่ะเฮ็ดกินมักปรุง ปรุงใส่ทีละหน่อยก่อน จะสิบ่เค็ม
เพื่อความชัวร์ มันบ่พอจั่งเอาใส่มันว่าซั่น
เออเดี๋ยวค่อยเอาออก
อ้อพี่น้องเอ้ยกินหน่อไม้ซุ่มกันเนาะ ยามเพลเนาะ มีผักอยู่บ่
บ่มีแล้วจะไปเก็บ
มากินกับ
หลังจากใส่ปลาแดกแล้วเราเอาชูรสลงเลยเนาะพี่น้อง นี่เริ่มหอน เราก็เอาอันนี้ลง เห็ด เห็ดอันนี้เอาลงโลดเนาะพี่น้อง เห็ดกระด้าง เห็ดแห้ง เห็ดมันแก่เนี่ยพี่น้องแต่ว่าเราเราเรามาซอยให้มันแหลบๆเนาะ ให้มันยำได้ พดแน่เราก็เอาอันนี้ลงเนาะ เห็ดหูหนู รอเห็ดหูหนูสุก สุกแล้วเนาะพี่น้อง เราก็ เอาผักกะแยงลงตกท้าย แล้วก็ปรุงเลยเนาะพี่น้อง เรียบร้อยเนาะแค่นี้ ปิดไว้ แก๊สได้เตรียมไปพี่น้อง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแล้วเนาะพี่น้อง
อื
เอาเสียไปเฮือนปีใหม่วะดิ
ม หน้าตา
รู้สึกว่าเค็ม เรือ เดี๋ยวกินตอนหมกบวบเจ้าบุหูรอบ
อืม
ไป
ไป
คือปลาขาวน้ำ ป้า
ไป กินซุ่มกันเนาะพี่น้องเนาะ
พอก็เมียอยู่คนเนาะ
บ่มีผักเนาะ
ค่ะ
เครื่อง
ถ้าพ่อเขาปีใหม่ออกมาก่อนเนาะพี่น้อง
โอ้ยอันไหนก็แค่
ตักแน่
มาแม่มา
เขายังบ่ได้กินนะ
แล้วแม่ มาไม่เท่าใช่แล้ว
มาได้พี่น้อง
เอ้ยบ่กินมึงคง
ก็จูเอิญมัน
ปีใหม่ก็มาแล้วเอิ้นแล้วแต่
สบายดีเด้อ
ยังเฮ็ดอีหยังอยู่
สบายดีเด้อเพื่อนพี่น้อง
เด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อได้
สบาย
เออข่อยซิมนุกนู้ข่อยก็
สบายดีพี่น้อง
กินข้าว มึงว่าโนกินมึงบ่หง
รอจะเป็นก่อ มุกโนปีใหม่แซ่บแซ่บพี่น้อง
อีหยัง
ซีมคำหนึ่ง
อีหยังเป็น
ขอครบ
ที่ขัวกบตัวนี้
ตัวโคก
น้องตัวนี้
แซ่บเนาะโลเนาะ
ไม่เถาเลยสะ นี่มุกโนปีใหม่
อืม
จากเขาแทน
พี่น้อง
มุกโนมุกโนครั้งแรกแล้วเหรอ
แซ่บแซ่บพี่น้องคอยซิมเด้อ
แค่เธอรับพีชแซ่บเธอ
ครั้งแรกของปีใหม่
ใช้แกงมาใหม่
มุกโน ซิมเบิ่งหาคอยรู้สึกว่ามันบ่แซ่บปานใด
ซีมแกงใหม่กับมันก็
หน่อไม้มันบ่สดเออเข้าตัวขายหั่นนะ
ให้สิสดเบิ่งตะนอมาเหี่ยวเหี่ยว
อ่า
หน่อไม้เหี่ยวแห้งนะ
แบบยุแบบยุ
แซ่บอยู่บ่
บอกหัวไปนะ
กินข้าวซุ่มกันพี่น้องมื้อนี้
ใส่ผ้าเดียวเหรอ
ซุ่มเที่ยง
ข้าวเดียวเอาออก
อันนี้ออกมาสิพอได้ไม่เฒ่าขึ้นมา
เออก็จะเกลือ
เกลือเหลือง
กินกิน
มาสู่มุกน้อยเนาะ
ไปเด้อพ่อพี่น้อง
พี่น้องกิ่งนางหมู
พอสุกบ่ทันมาเนาะพี่น้อง
ชุกไปไหน
อยู่ห้องหันแหละอยู่เฮือนหันแหละแต่
บอก
มันได้ยินอยู่บ่จ๊ะ
ว่ายังคาเวียกได้ยินเอิ้นจนบักแห้งๆมัน สายป่านลูกสาวนอน นอนรับ คือนอนไว้แถวมื้อนี้
เวียนมันแบบแบบ
กูเมื่อหันบ่ายโมงผู้ใดสองโมงผู้ใดจังนอน
โจ๊กมาแล้วเขาแล่นไปแล่นมา
มามา
อืมแม่เฒ่าไป
เขาห้าบ่
เดี๋ยวมันแบบแบบแบบเนาะ
ไม่ใช่
โทรศัพท์เจ้าแม่เฒ่า
อ๋อ แพ้ของเรา
มาน้ำแบบเขาห้า
เสียงอาจสิดังแน่เนาะพี่น้องเพราะว่ารถเพิ่นเฮ็ดอะนะ
เขาไม่รู้ไป
ขวดดิน
เพิ่นขวดดินขวดน้อง
เขาไม่น่าจะหน้าไปหนึ่งบ่
อืม ยินกูหมด
เขาเฮาบ่เป็นตะกินพอมีดแข็ง
เนาะ
เขาเขา
แข็ง
เอามา
วันชุกกันนี่สองเฮือน
ใหม่
เขาไปเอามาให้
อีแม่แห้งหนึ่งข้าวเดียวหนึ่งมื้อเช้านี่
เขาเอ้ยนี่ว่าตัวนี้
หากะสิก
เขาเขาเปลี่ยน
นึกว่าเขาแน่นะ
เราเขาไม่เราอ่อนๆนี่ดอกเขาไม่แห้งคนอัน
จอนแสดงเฮือ
แข็งได้แข็งดี แห้งแข็งแข็งจนซ้ำเขาหนึ่งบ่สุก
เออ
เฮ้ยซื้อลูกหนู
มุกหนูปีใหม่สิเบิดแล้วเนาะขายดี
ยังยังหลายอยู่ในขวด
นกเก้าสอง
บ่เรื่องตัวตัวขึ้นมาหั้นนะ
เหรอ
สิได้เพิ่มอีกอะ
แซ่บเนาะเกิดว่าครั้งแรกครั้งแรกเอาให้พี่น้อง
ตัวหนึ่งมัน
อ่ะอ่ะ
เออตัวหนึ่งก็ตัวหน่อยตัวหนึ่ง
กูบอกให้มันมา
ตัวหนึ่งก็ตัวหน่อยตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งกับตัวหน่อยตัวหนึ่งกับบ้าน
เน้นได้บักได้
มันก็เป็นสองจ้ะบัด
ทองก็ ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
อย่าเบ้าเบ้าคือบ่จากภาษานี่เนาะนี่เนาะเนี่ยบ่จาก
ตัวหน่อยตัวหนึ่ง
เออมันก็บ่บาอย่างมาอย่างแม่กัน
สองตัวตัวเราก็ตัวใหญ่ก่อนเนาะ
ตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ถึงเมื่อบ่ดังว่า
แซ่บแซ่บเที่ยวนาเฮ็ดอีก
นี่มุกหนูแล้วก็อ้อมอ้อม อ้อมกบเหรอ
หัวกบ
เอากบ
ขัวกบ
แกงหน่อไม้
เรียกของแถบๆเนาะ
แกงหน่อไม้
เธอดันบาจึงโอ้ยแม่เอ้ยสิจุงกินมาอย่างบ่ได้กินข้าวดอกมันว่า
มีแต่อาหารบ้านนาเฮาพี่น้อง แซ่บๆเดี๋ยวข้อยสิกินข้าวก่อนเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บอยู่
มันอุกใจมัน
ขอโตกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่มีบ่มีค่ากล่องเนาะ
สบาย
โอ้เห็นกล่องสบายดีโดออโจ้
สบายดี
สบายดีวะฮะ
ยิ้มมันมาแน่ลูก
เก่งอะดิ
สบายดีนะ
ผ่อนแน่ผ่อนแน่ผ่อนแน่
สบายด
ผ่อนแน่ผ่อนแน่เอ๊ผ่อนงามๆแน่ลูกผ่อนงามๆแน่ผ่อนงามๆแต่เอฟ
ี
นานบ่เฮ็ด
โอ้ย
บ่เฮ็ดบาทเดียวเพราะดอก
ของมันเฮ็ดเอง แต่การใจ
โอ้บ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ดจัดไป
บ๊ายบายนะลูก
บ๊ายบายแน่ลูกบ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยจุบบ้านเนี่ยจุบบ้านเนี่ย
อยู่บ้านแน่
ก็กินข้าวแล้วเด้อเน้องพี่น้อง
ป้าป้า
ไก่ใช้ปั่นบ๊ายบาย
อยากจะพยาบาลจบคลิป
จบคลิป
จบคลิป
ให้
ไว้เพียงเท่า
ให้
ตาเด้อจบคลิปให้เด
นี้เด้ อ
จบคลิปนะลูกสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อขอบใจ
้อ
เอฟ ซี ทุกๆคนที่เขามาติดตามสายป่านขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบายเนี่ย
อ่
เออ
นา
า
บ๊ายบาย
น สั่นแต่ว่าดุเอ๊ะ
เสื้อตัวนี้เสื้อพ่อซื้อให้นี่พี่น้อง
นานบ๊ายบาย
อ่า
เออ
บ๊ายบาย
เออบายบายแล้ว
บ๊ายบาย
นี่
ไอ้นิว พักกันนั่งเล่นพี่น้อง สบายดีเดี๋ยวว่าเจ้า
สบายดีเด้อว่าจ้ะ สบายดีงามๆพาน้องสบายดี
สบายดี
เออพาน้องสบายดีงามๆเอ้า
งามเบิ่ง
เออ
เออน้องเห็นมันก็จื้อน้ำ
น้องบ่แนมซ้ำน้องบ่เห็นจ้ะ
เออน้องเฮ็ดมันก็จื้อจะเฮ็ดแนวใด
อืม น้องเห็นน้องก็จื้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องปานเอ้ยบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย สาวได้บาทเดียว